วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ ใกล้แล้วนะครับพี่น้องนะครับ ใกล้แล้ว จอนจอมอห้อมเข้ามาสำหรับรัฐบาลเพิ่นก็ได้นะ ใกล้เพิ่นสิประกาศอีกแล้วเด้ ในวันที่ 16 สิงหาคม 2568 มื้อนี้ก็วันที่ 13 แล้วนะพี่น้อง เหลืออีกประมาณจัก 2-3 มื้อ 3 มื้อพอดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย คือไวแท้พี่น้อง บางเทื่อบางทีก็ได้หาเงินใช้หนี้เพิ่นได้หมดอยู่พะนะว่า บางคนก็ว่า โอ้ย อย่ามานานฮอดเนาะ อยากร่ำอยากรวยอีกพะนะว่า เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่บุญมาวาสนามีนะ บุญมาวาสนาส่ง บางเทื่อบางทีนะครับ ก็หมานหลายผู้หลายคน บางคนก็ โอ้ย กาข้อสอบบ่ทันได้ถืกพะนะว่า บางคนว่านะครับ เอา ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ ว่าสิเอาของอาจารย์รัชนกมีโชค ก็เอายับไปคลิปหน้าก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย นี่ครับ เอาของอาจารย์หมาน้อยคอยรักไปก่อนนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ อาจารย์แอดหมาน้อยคอยรักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทั้งชุดบนฟ้าแล้วก็ชุดลงดินนะพี่น้องเนาะ ชุดใต้บาดาลนะครับ ซึ่งสองตัวลงล่าง สองตัวบนฟ้านะพี่น้อง สองตัวสามตัวบนฟ้า แล้วก็สองตัวลงล่างนะพี่น้อง สำหรับแอดหมาน้อยคอยรักสำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง เพราะว่ามันจ่อมื้อจ่อเว็นเข้ามา แอดก็สิพยายามเร่งลงแน่ แอดมะยมแดงก็ยังไม่ลง เอาเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ คือเก่าคือดังล่ะนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้คนเข้ามาใหม่เด้อพี่น้อง นะครับ สำหรับคำเตือนนะ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ ทราบเพิ่นคิดคำนวณย้อนหลังกับเขามาประจำประจำจังซี่แหม บางเทื่อบางทีเนาะ เดินหน้าไปหลุดก็มีพี่น้อง หาลางเทื่อลางทีเฮาตั้งใจคักใส่คักใส่แน่ ยียิงยีใส่โดดสาต่อก็มีนะครับ ก็ว่าเปียงพี่น้องก็เป็นการคิดคำนวณนะครับ ตามสถิตินะครับ มื้อนี้แนวทางของอาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับ มาเบิ่งข้อมูลงวดที่ผ่านมาก่อนนะพี่น้องเนาะ ข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือข้อมูล ข้อมูลงวดที่ผ่านมางวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ชุด 3 ตัวบนฟ้านะพี่น้อง 488 489 โอ้ย บ่แม่น 488 498 นะครับ 408 418 นะครับ ก็หลุดไปนะพี่น้อง เน้นไปที่ 08 กับ 18 นะครับ รอง 88 กับ 98 หลุดนะครับ สำหรับ 2 ตัวบนฟ้านะครับ 2 ตัว 3 ตัวบนฟ้านะพี่น้องเนาะ นะครับ หลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาแก้ตัวเลข คือแอดลงอันใดก็อันนั้น ใบใดใบนั้นพี่น้อง คือเก่านะครับ <laughs> ยกเว้นแต่ว่าเขียนผิดจังซี่ อาจสิซ้ำ หรืออาจสิเขียนหม่องใหม่ก็ได้นะพี่น้องเนาะ เขียนผิดเขียนหยังซี้นะก็มีอยู่นะครับ มาเบิ่งข้อมูล 2 ตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมานะพี่น้อง โอ้ย นะพี่น้อง มี 5 อยู่พี่น้อง มี 5 มี 2 แต่ว่ามันบ่อยู่นำกันนะครับ จับชุดได้ที่ 3 4 นะครับ ขึ้นแต้มลงแต้มนะครับ ล่างนะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเอา 3 มาใส่ 4 นี่เป็น 1 ก็สิเป็น 5 อยู่ ก็สิเหลือ 2 5 <laughs> นะครับ ก็สิลงไปบนฟ้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผิดก็คือผิดพี่น้องนะ ผิดกับมาแก้มืองวดใหม่นะครับ งวดสิมา งวดที่ถึงอันนี้ล่ะเนาะ วันที่ 16 สิงหาคมเฮานะครับ เดือนแห่งวันแม่นี่แหละ เอาแขนๆ รถ เอาให้ได้ค่ารถที่เฮา ค่าน้ำมันนะครับ ที่เฮามากราบมาไหว้แม่เนาะพี่น้องเนาะ มาเลี้ยงคุณแม่ว่าซั่นต่อไป <laughs> นะครับ เอ้า ก็ไปตามนี้แล้วพี่น้องเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมา มาเบิ่งงวดนี้พี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ งวดนี้นะครับ สองตัวบนฟ้าได้อพี่น้องเด้อ ชุดบนฟ้า สองตัวบนฟ้า สามตัวบนฟ้า พี่น้องให้มาที่นะครับ 386 387 346 ว้าย สี่จังได๋บ่นะวะ 396 สนุกเนาะ 397 นี่สิ แล้วเบิ่งอยู่ในจอมันหลดบ่คักนี่พี่น้อง จังแอดได้เขียนทางนอก เพราะว่าเขียนจังซี่มันบ่คัก พูดถึงก็ได้เนาะ มันบ่คัก มันเป็นจังได๋ มันเป็นสะลึมสะลือ มันเป็นบ่คักบ่แน่นะ นะครับ มันเป็นเด้อๆ ดาๆ <laughs> นะครับ สามตัวให้มาที่ 386 387 396 397 เด้อครับเด้อ นะครับ ชอบก็จังจัด ขัดก็แนะนำว่าให้ผ่านซะก่อนนะพี่น้อง สำหรับสองตัวบนฟ้าให้มาที่ 86 87 แน่ 86 87 เออ แม่น 96 97 นะครับ เน้นไปที่ 86 กับ 96 นะครับ เน้นไปที่ 6 พี่น้อง 98 เอ้ย 86 กับ 96 พี่น้อง เน้นไปทางตัวนี้นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอรักเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง อีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขฝันของพระบวชใหม่นะครับ เพิ่นได้มา 51 เด้อครับ มื้อนี้นะ 51 บ่ได้เกี่ยวกับหยัง แอดบ่ได้เขียนลงนะครับ แต่ว่ามื้อสุดท้ายอาจจะเขียนลงให้เบิ่งอยู่ดอกนะพี่น้องเนาะ มื้อสุดท้าย สุดท้ายอีหลีพุ้นละ มื้อสรุปว่าซะต่อไปเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เว้าสู่ฟังซะก่อนนะครับ 51 นะครับ สำหรับพระบวชใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปมาดูของเนี่ย มาดูของสองตัวลงล่างนะพี่น้อง ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับเนี่ย บ่หลายตัวเด้พี่น้อง แล้วก็ใกล้เคียงกันกับสองตัวบนฟ้านะพี่น้องเนาะ ชุดล่าง ชุดล่างนี่บ่หลายพี่น้อง ชุดล่างนี่บ่หลายนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็น N3 จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวสองตัวเห็นไหม แบบตาม แต่ว่าทางบ้านแอดบ่ทันได้มีหม่องขายพี่น้องนะครับ สำหรับ N3 ก็ได้ <laughs> บ่มี เขาเอิ้นว่าหยัง บ่มีตัวแทนว่าซั่นต่อไป บ่มีตัวแทนจำหน่ายเนาะ แล้วก็ได้แต่จัดรัฐบาลเพิ่นนั่นน่ะ หกตัว หกตัว 100 คือเก่านะพี่น้อง บ่มีดอกอัน 80 ที่เพิ่นว่านะ เพิ่นเขียนไว้อยู่ แต่ว่าเฮาซื้อบ่ได้นะครับ ก็ตามความสมัครใจคือเพิ่นว่าเนาะ นะครับ ตามความสมัครใจคือเพิ่นว่า เฮาพอใจซื้อเฮาก็ซื้อ บ่พอใจซื้อเฮาก็บ่ซื้อจังซี้แหมพี่น้องเนาะ พี่น้อง ชุดล่าง ชุดล่าง เน้น รอง เอาเงียบหายไป บ่แม่นอื่นนี่พี่น้อง หาลางเทื่อก็ใช้สมาธิเขียน <laughs> เพราะว่าเทิงเว้าเขียน เทิงเว้าเทิงเขียน มันก็หาลางเทื่อมันก็เปิ้น มันก็เปิ้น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 ไปนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลยหาลางเทื่อก็ต้องเงียบไปนำแหน่ บางเทื่อบางทีก็ได้เนาะ คือเว้านั่นล่ะนะครับ หาลางเทื่อก็เฮาเทิงเว้าเทิงเขียนมันก็ไปนำความเว้าเนาะ ก็มีจังซี้แหมนะครับ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แอดมินก็เป็นคนอีสานนะครับ คนอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ก็เปิ้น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  หาลางเทื่อก็พอ หาลางเทื่อก็เกินนะครับ บ่ว่ากันนะครับ <laughs> คนดีอยู่แปลบ้า คนซ่าอยู่แปลอิหยังก็ <coughs> อิหยังก็ เอ้ย เพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่า ผมก็อยากเว้าบ่ได้จริงว่าลืม พี่น้อง จื่อบ่ได้พี่น้อง อ้าว ก็มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งกันแล้วกันนะ สำหรับชุดล่างงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับพี่น้อง ชุดล่างของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ ชุดล่างให้มาที่เน้นไปที่นะครับ เน้นไปที่ 67 68 นะครับ 57 58 เนาะพี่น้องเนาะ เน้นหนักๆ เน้นหนักแข่นๆ นะครับ เม็ดเดียวคือ 68 พี่น้อง อ่ะ ชอบกะจัดได้พี่น้องเด้อนะครับ แนวทางของอาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับ ก็เข้าดูเข้าบ่อยคือกันเด้นะครับ เข้าดูเข้าบ่อยอยู่สำหรับอาจารย์หมาน้อยคอยรักเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งสาใจกันเลยมื้อนี้ ทั้งชุดบนฟ้า ทั้งชุดสองตัวลงล่างเนี่ยครับ ก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านได้พี่น้องเด้อ เอาอีกอันหนึ่งนะครับ บอกว่าพี่ว่าน้องหรือว่าท่านใดนะครับ มีความประสงค์ มีความปรารถนาดี สิแบ่งปันข้อมูล สิแบ่งปันแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นหลายคนขึ้นกว่าเก่าจังซี่แหมพี่น้องเนาะ ก็ยินดีนะครับเด้อ ทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับ ยินดีเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องนะครับ ได้ฮู้ได้เห็นกันนะครับ บางเทื่อบางทีก็เลขความฝัน ฝันคิ้วฝันแม่น หรือว่าได้คิดคำนวณตาม คิดเลขคำนวณ หรือว่าเลขครูบาอาจารย์นะครับ วัดวาต่างๆ ที่เพิ่นได้ยินมาจังซี่แหมเนาะพี่น้อง อยากแบ่งปัน อยากมอบความปรารถนาดีให้กับพี่กับน้องก็ยินดีนะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้นะพี่น้องนะครับ แอดเห็นแอดก็สิฟ้าวนะครับ นำไปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะ ตามความประสงค์ ตามความปรารถนาของพี่ของน้องนะครับ ที่เพิ่นปรารถนาดีนะครับ อยากแบ่งปันข้อมูลว่าซั่นต่อไปเนาะนะครับ ก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้สำหรับแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ นี่คือชุด 3 ตัว 2 ตัวบนฟ้านะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ แอดบ่ได้ลืมบอกว่าซั่นต่อไป <laughs> แน่ครับ ลืมบอกนะครับ เพราะว่าพัดลมก็พัดวือๆ อยู่ ก็เลยหาลางเทื่อก็หลงคือกันเด้นะครับ 386 387 396 397 นะครับ อัน 86 นี่รู้สึกว่า 86 ตัวนี้นะครับ มันจะตรงกันกับเนี่ย 68 เนี่ย 68 ตรงกันพอดีพี่น้อง 86 68 อ่ะ ก็ตามนี้แล้ว 87 มีบ่ บ่มีพี่น้อง มีแต่ 67 เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วไป อ่ะ แคปใหม่ แคปใหม่ พี่น้องลืม <laughs> แอดก็เปิดปั๊บไปปั๊บมาโพด อ่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ คันแคปบ่ทันก็กดเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่ากดที่คันบ่แคปบ่ได้ก็จดเอาก็ได้พี่น้อง จดแค่ไหนจดทัน เพราะนะว่าบางคนว่า เอา เฮากดแตะหน้าจอแป๊บไว้ มันก็สิหยุดไปเนาะ วิดีโอก็สิหยุดไว้ เฮาก็เขียนเอาละบาดทีนี้พี่น้องนะครับ สำหรับสองตัวลงล่างเด้อพี่น้องเด้อ เน้นไปที่ 67 68 นะครับ ชุดรอง 57 58 นะครับ หนักๆ เน้นหนักแข่นๆ นะครับ 68 68 68 และ 68 พี่น้อง ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ เจ้าของข้อมูล ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า FC เฮงๆ ปังๆ โชคๆ หมานๆ นะครับ เดินทางปลอดภัยกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ